สรุปราคาผักวันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สิบห้า บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบแปด บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ หก บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สิบ บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบแปด บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท รากผักชีกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ สามสิบแปด บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานแดง พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สอง ร้อยห้าสิบ บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาท บวบงูกิโลกรัมละ สามสิบ บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ชะอมกำละ สิบห้า บาท ดอกแคกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ หก บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ แปด บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะระจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ หกสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ สิบ บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะเขือเทศเนื้อ มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ เจ็ด บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท แตงร้านกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ สิบแปด บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สิบ บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อย บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ สิบ บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ สิบหก บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบห้า บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ สองจุดห้า บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ สี่จุดหนึ่ง บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ หกจุดหนึ่ง บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ สิบแปด บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบหกถึงสิบแปด บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ ยี่สิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ หกสิบ บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง สี่ร้อย บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ ยี่สิบ บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ สามสิบห้า บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ ห้าสิบ บาท จบการรายงานสรุปราคาผัก ครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ราคาของผักชีไทยนะครับ ย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับผม นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับ ราคาผักชีไทยนะครับ จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับ ต้นเดือน ต้นเดือน เมษายนนะครับ ก็จะปรับขึ้นนะครับ โดยเมื่อปีที่แล้วนะครับ สถิติสูงสุด เริ่มปรับขึ้นเมื่อเดือนเมษายนนี้ก็ร้อยเกือบสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือน พฤษภาคมนะครับ ก็สูงสุดเลยทีเดียวนะครับ สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ บางแห่งเนี่ยก็ น่าจะสูงถึง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ แล้ว พอเดือนมิถุนายนก็ค่อยๆปรับลด ลงไปนะครับนะครับ โดยเดือนมิถุนายนนี่ราคาสูงสุดก็จะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสามสิบ บาท นะครับ ต่อกิโลกรัม ไปเริ่มปรับขึ้นอีก ประมาณเดือน สิงหาคมนะครับ อ่าก็ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ อ่าแล้วก็ไปสูงสุดนะครับ ไปสูงสุดอยู่ที่เดือนกันยายนนะครับ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆปรับลง นะครับ ไปสู่ สภาวะปกตินะครับ ก็คือประมาณ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นะครับ สรุปก็คือนะครับ ราคาผักชีไทย อาจจะเริ่มปรับขึ้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ไปสูงสุด ที่เดือน พฤษภาคมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับลดลง นะครับ แล้วก็จะไปปรับขึ้นอีกในเดือน สิงหาคมนะครับ ก็จะสูงถึง สองร้อย กว่าบาทเลยนะครับ ต่อกิโลกรัม นะครับ นี่คือสถิติ เมื่อปีที่แล้วนะครับของผักชีไทยนะครับท่านใดสนใจก็ อยากจะปลูกหรือว่าปลูกอยู่แล้วก็ ลองลองบริหารจัดการดูนะครับว่า จะทำยังไงให้ มีผักชีไทยนะครับออก ในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ สภาพสภาวะ อากาศนะครับ ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ วันหนึ่งสามฤดูเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีพวกเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับระบาดมากเลยทีเดียวนะครับ ต้อง ดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ บางส่วนก็จะใช้สารเคมีเยอะนะครับ ก็จะทำให้ ต้นทุนนั้นสูงขึ้น นะครับ ก็ ดูแลกันดีๆนะครับผมนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ